มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า ใส่อันนั้นน่ะ ให้เพิ่นใส่ปลาหมึกให้นิดหน่อย <laughs> มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สดร้อนๆ นำกันจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เตี๋ยวต้มยำ โอ้ย ฮ้อน หนาวบ่ได้พอสองมื้อ ฮ้อนอีกแล้ว โอ้ย เหงื่อไหลไคลย้อยแล้วยายนุชก็ได้ เตี๋ยวต้มยำเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ นำยายนุชจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ว้าว แซ่บแซ่บ <laughs> มาจ้าพี่น้อง ซิมอิ่มคือเก่าจ้า ซิมจนอิ่มเหมือนเดิมนะจ๊ะ อีหยังอันหนาวบ่พอสองมื้อ ฮ้อนอีกแล้ว โอ้ย ผักก็มีผักสลัดจ้า ถั่ว แตง เอาขึ้นเวทีบ่ได้ ไว้ทางหลัง <laughs> สิหนาวหลายๆ มื้อแน่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮ้อนอีกแล้ว ว่าสิไปเบิ่งอันเสื้อกันหนาวฝากไปผู้เฒ่า คือสิบ่ได้ไปเบิ่ง <laughs> มันฮ้อนแล้ว อยากกินต้มยำทะเลก็อยาก อยากต้มยำหมูก็อยาก เพราะเห็นไส้เพิ่นนะจ๊ะ เห็นไส้ นี่ พ่อค้าเพิ่นเลยว่า เอาปนกันก็ได้พะนะ <laughs> แคบหมูก็มีพี่น้อง ใส่หมูจ้ะ อยากกินไส้หมู <laughs> เดี๋ยวอย่างเดียวเราบ่มีบักพริกจีให้เนาะ เราใส่เครื่องในให้ แต่บ่มีบักพริกจี เสียดายนะพี่น้องเนาะ กินกับบักพริกจีคือแซ่บ กินบ่สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ลางเทื่อก็บ่สุภาพเด้พี่น้องการกิน <laughs> บ่ได้เปิดแอร์มื้อหนึ่ง มื้อนี้ได้เปิดอีกแล้ว ฮ้อน อันนี้ลูกชิ้นเต้าหู้ เต้าหู้หมู เพิ่นว่า <laughs> แซ่บอยู่ ใส่ใบหยังให้นี่ ปีใหม่ผู้ใดได้เมือบ้านแน่น้อพี่น้องเอ้ย เมือบ้านก็เดินทางตลอดปลอดภัยทุกคนเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดได้เมือบ้านก็ได้ ยายนุชบ่ค่อยได้เมือดอกบ้าน <laughs> คันบ่มีธุระอีหลี มันไกลค่ะ นั่งรถ <laughs> 8-9 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ผมเวลาไป 8-9 ชั่วโมงฮอดเด้ ต่อรถไปอีก บ้านยายนุชนะ ถ้าเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ลางานไปนี่ เดินทางนี่ มื้อหนึ่งเลย ไปยามมื้อคืนฮอดยามมื้อเช้า <laughs> คันบ่มีธุระอีหลีนี่ยายนุชบ่เมือบ้านนะจ้ะ <laughs> ผู้เฒ่าจะได้ดูดวงหาพุ่น <laughs> คร้านขี่รถ บ่ว่าสิเป็นรถส่วนตัวหรือรถโดยสารก็ซ่าง คันไปแล้วก็คร้านมา <laughs> อิ่ม <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุชขอตัวก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า